สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Black and White กระชายสกัดตราทิปโก้
สำหรับช่วง Star Drive ในวันนี้นะครับ ผมอยู่กับนี่เลยครับ All New เอ็ม จี ทรี Hybrid Plus ครับ ตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย เอ็ม จี เขาครับ คันนี้จะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยโฉบเฉี่ยวแตกต่างจาก เอ็ม จี ทรี Gen ก่อนเลยนะครับ มีความคล้ายๆของ เอ็ม จี ห้า อยู่นะฮะ และข้างในเนี่ยได้ข่าวว่ามีฟีเจอร์เนี่ยแน่นๆ เหมาะกับวัยมันอย่างพวกเรามากครับ เดี๋ยวเราไปลองชมรอบๆคันกันดูนะครับ สำหรับ เอ็ม จี ทรี Hybrid Plus คันนี้ครับ ออกแบบใหม่เลยเป็น Global Exterior Design นะครับ จากทางยุโรป เขาเปิดตัวครั้งแรกที่ยุโรปครับ หน้าตาคันนี้คือคันนี้เขาจะตีตลาดที่ยุโรปด้วยที่เอเชียด้วยนะครับ แล้วก็การดีไซน์เนี่ยก็จะข้างนอกก็ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ปราดเปรียวขึ้นนะฮะ แล้วก็ถึงจะเป็นแฮชแบ็กแต่หัวใจเนี่ยเป็นสายสปอร์ตเลย แม็กมาพร้อมกับ สิบหก นิ้ว ถ้าใครแบบสายแต่งรถก็อาจจะมีการอัปเกรดนิดนึง ข้างหน้ามีความผมว่าคล้ายๆกับตัว เอ็ม จี ห้า ส่วนหัวใจเขาเนี่ยเรียกว่าออกแบบมาใหม่เลย เขาบอกว่าแตกต่างจาก เอ็ม จี ทรี Gen ก่อนแบบชัดเจนเลย คือเขามีการออกแบบบล็อกเครื่องใหม่ มาทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนใหม่ ตัวเครื่องอย่างเดียวเนี่ยตัวแรงม้านะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง แรงม้าครับ แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นิวตันเมตร ส่วนตัวมอเตอร์อย่างเดียว มอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร รวมๆทำงานรวมกันเนี่ยเขาบอกว่าทำงานได้ถึง แปด โหมดการขับขี่ คือเขาสลับกันระหว่างมอเตอร์กับเครื่องยนต์ทำงานพร้อมกันทำงานอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาพยายามมาใช้ที่ความเร็วรอบต่ำเนี่ยเป็นมอเตอร์ แล้วก็ความเร็วสูงๆจะเป็นเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งศูนย์ถึงร้อยประมาณ แปด วิเท่านั้นเอง แรงม้ารวมกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ก็คันนี้ถือว่าครบเครื่อง แล้วนี่เรามาชมด้านท้ายกันดูนะครับ นี่เลย มีความเซ็กซี่ของ เอ็ม จี นะครับ มีโลโก้ ของ Brit ด้วยนะ Brit Dynamic ก็คือมาจากอังกฤษนะฮะ เป็นรถที่แบบเรียกว่า global exterior design จริงๆ มีการรวมกันระหว่างจีนเอเชีย ยุโรปอย่างลงตัวนะฮะ แล้วก็มีโลโก้รักโลกนี่ Hybrid Plus เลยนะฮะ เห็นโลโก้อย่างนี้ก็รู้เลยว่าเป็นรถที่มี สอง ระบบนะครับ แล้วก็เป็นรถแฮชแบ็กแน่นอนว่าการใช้งานต้องสามารถเก็บของได้เยอะพอสมควร อ่า ก็มีบูธเก็บของนะฮะ สามารถพับเบาะได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ด้านใต้ก็อ่ามีแบบอุปกรณ์ฉุกเฉินนะฮะ เผื่อรถเสีย มีแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์อยู่ด้านหลังตรงนี้นะฮะ เนื่องจากว่าอ่า ด้านหน้าเนี่ยไม่มีพื้นที่ต้องต้องใช้ในการใส่เครื่องยนต์ใส่ตัวแบตเตอรี่ไว้นะครับ แต่ก็อยากลองพับดูเหมือนกันนะว่าเผื่อเราต้องขนของเนี่ยมันจะ เป็นยังไง นี่เราอาจจะพับไม่สุด แต่ด้วยความสูงที่มันต่างกันตรงนี้ อาจจะไม่ได้พับแล้วแบบราบเรียบไปได้เลยอ่า แล้วก็ แต่ที่พื้นที่เก็บของก็ถือว่าเพียงพอนะฮะสำหรับรถใช้งาน อ่าเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในรถกันดูหน่อยนะครับ อ่า นี่ครับก็มีสองจอนะฮะจอหนึ่งเป็นจอกลางตรงคอนโซลเขาบอกว่าฟีเจอร์เนี่ยแน่นมากๆพวงมาลัยก็ดูสปอร์ตสปอร์ต feeling ผมน่ะส่วนตัวชอบข้างในคันนี้เข้ามานั่งอ่ะรู้สึกว่าชอบข้างในข้างนอกเนี่ยปรับดูโฉบเฉี่ยวขึ้นแล้วแต่ยังไม่โดนขนาดนั้นแต่พอเข้ามาข้างในเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ย มันมันพอดีแล้วก็มีความสปอร์ตเลย แล้วก็มีการดีไซน์แบบมินิมอลแต่ก็มีลูกเล่น hard button บางอย่างที่เล่นได้มีไฟฉุกเฉินมีนี่อ่า wireless charger ด้วยอ่าเสียบ ยู เอส บี ได้เสียบ Type C ได้ นะครับมีที่เก็บของมีที่ใส่น้ำสองอัน อ่าเก็บของตรงนี้ได้ legroom มีเหลือ แต่ด้านหลังดูค่อนข้างเล็กนิดนึงนะฮะสำหรับด้านหลังสำหรับพวงมาลัยเนี่ยสปอร์ตมีการตัดลาดด้านล่างนะฮะได้ feel เหมือนรถสปอร์ตครับ แล้วก็ฟีเจอร์ค่อนข้างครบแต่ตำแหน่งในการนั่งเนี่ยอ่าไม่รู้ผมคิดไปเองนะมีความรู้สึกว่า พวงมาลัยมัน อยู่ขวาและตัวเราอยู่ซ้ายมันมีความนั่งแบบหันหันออกขวาขวาหน่อยๆครับ มีมีความรู้สึกอย่างนั้นนิดๆแล้วก็ข้างในค่อนข้างกว้างเบาะรับตัวค่อนข้างดี มีปรับด้วยมือปรับสูงมือยกขึ้นได้ทั้งทั้งก้อนเลยนะฮะแล้วก็ปรับด้านหลังเบาะเอนขึ้นลงได้ ตัว พวงมาลัยปรับได้สองทิศทางฮะขึ้นลงดึงเข้าออกไม่ได้นะครับ มีการใช้ของแบบมินิมอลไม่มีการตกแต่งอะไรที่มันแบบไม่จำเป็นเยอะแล้วก็ข้างหน้าพื้นที่ค่อนข้างเยอะทำให้เรารู้สึกไม่อึดอัดครับนั่งคันนี้เป็นรถเล็กก็จริงแต่รู้สึกไม่อึดอัดเลยแล้วก็การตกแต่งเนี่ยเป็น two-tone เรียบๆนะฮะมี ตัดการสีดำสีสีเทาๆขาวๆอย่างเงี้ยนะฮะมีสีเงินก็ให้ feel สปอร์ตจะไม่ได้ feel แบบ รถแบบหรูๆจะเป็น feel แบบสปอร์ตสปอร์ตมากกว่าครับส่วนสมรรถนะในการขับ feeling ในการขับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองขับพร้อมๆกันดูครับ เราก็มาอยู่ข้างใน เอ็ม จี ทรี Hybrid Plus แล้วนะครับ
In three hundred meters, keep right.
ก็ ความรู้สึกเลยจริงๆผมชอบข้างในนะเทียบกับข้างนอกเนี่ยก็คือข้างนอกเขาก็ปรับมาเยอะแล้วดูสวยแล้วแต่ยังไม่รู้สึกว่าส่วนตัวนะครับรู้สึกว่ายังไม่ได้โดนขนาดนั้น แต่พอเข้ามาข้างในเนี่ยเหมือนเข้ามาอยู่อีกคันหนึ่งเลยเราลืม
Keep right.
เอ็ม จี ทรี ตัวก่อนไปเลยครับแล้วก็พวงมาลัย อ่า กลางๆครับ ขับง่ายไม่หนักแล้วก็ไม่เบาจนเกินไป นี่ลองขับมาก็รู้สึกว่าไม่แข็งแล้วก็ไม่ย้วย คือมันแบบจุดพอดีพอดีทางสายกลางแล้วกันคันนี้สำหรับช่วงล่างนะครับ เสียง ถือว่าทำได้ดีมาก มีไม่รู้สึกว่ามีเสียงข้างนอกมากวนเยอะ บวกกับเวลาที่ความเร็วต่ำครับเขาก็พยายามจะใช้เป็นตัวมอเตอร์ในการขับเคลื่อนซะมากกว่า แล้วก็ความเร็วสูงเนี่ยก็จะเป็นแบบใช้ใช้เครื่องยนต์ ตัวนี้ความอัจฉริยะของมันนะเขาบอกว่ามีการขับขี่ถึง แปด โหมดเนาะที่เขาบอกก็คือการทำงานร่วมกันระหว่างมอเตอร์ทำงานอย่างเดียวบ้าง หรือว่าเครื่องยนต์ทำงานอย่างเดียวบ้าง มีการทำงานร่วมกันบ้าง แล้วก็คันนี้มีมอเตอร์สองตัวเนาะคันหนึ่งไว้ขับเคลื่อน อีกคันหนึ่งเนี่ยไว้ generate ตัวพลังงานครับเข้าไปในแบต มันก็จะทำงานสลับไปสลับมาเนี่ยรวมมาแล้วมีทั้งหมด แปด โหมด ก็ถือว่าอัจฉริยะมากๆครับสำหรับตัวคันนี้ เนี่ยอัตราเร่งแซงคือ ตามสั่งนะ ไม่ห่วงเลยเรื่องอัตราเร่ง character ต้องบอกเลยว่าไปค่อนข้างสปอร์ต เป็นรถแฮชแบ็กใช้งานขนาดเล็กที่ มี character ดุดันสปอร์ตครับคุณภาพบางอย่างก็อาจจะไม่ได้ ละเอียดมาก อย่างกล้องมีรอบคันก็จริงแต่ว่าความชัดความอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้งานได้แต่ไม่ถึงขั้นกับแบบ เอช ดี อะไรอย่างเงี้ย เราก็มาสรุปกันนะฮะสำหรับตัว เอ็ม จี ทรี Hybrid Plus คันนี้ เรียกได้ว่ามีการปรับอัปเกรดครั้งใหญ่ ใครที่เคยขับ เอ็ม จี สาม มาก่อนเนี่ยรู้สึกเลยว่าลืมไปเลย ผมว่าในความเห็นส่วนตัวของฝุ่นนะฮะฝุ่นว่าเหมาะกับคนที่แบบเอารถไว้ทำงาน คือไม่ต้องการรถที่ต้องเอาไปสมรรถนะอะไรรุนแรง คือเป็นทางสายกลางครับ ระหว่างใช้งานได้ทุกวัน แล้วก็มีความแรง คนที่กำลังหารถแฮชแบ็กอยู่นะฮะ มาใช้ในเมืองหรือว่าใช้งานที่ที่ที่ตัวเองใช้ทำงานอย่างเงี้ยครับ ก็แนะนำให้มอง เอ็ม จี ทรี คันนี้ไว้ด้วยครับ สำหรับช่วงหน้าคันโปรดคนดังจะเป็นใคร ห้ามพลาดเด็ดขาดไปติดตามชมกันเลยครับ